สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับความสนุกสนานของครอบครัววยพัฒน์ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะแม่อุ้มจะมาขอเมาส์ถึงลูกสาวนะคะ เกี่ยวกับการที่ลูกสาวพาแม่ไปดินเนอร์นอกบ้านนะคะ เราไปรับฟังรับชมความสนุกสนานของครอบครัววยพัฒน์กันเลยค่ะ
บ่ว่าสิเว้าไทยเลย ไปบ่เปลี่ยนเลยเว้าอีสานอยากอายอ้าปาก
โอ้ยอย่ามาเว้าให้ข่อยเด้ออย่าว่าข่อยเด้อข่อยเว้าอยู่เด้อ
อันเขาเอิ้นว่าสไตล์เขานอกหน้าน่ะ
บ่
นี่เขานอกหน้าเขาเอิ้น
อุ้ยบักฝรั่งใหญ่ <laughs> น่ารักดีค่ะนานๆจะเห็น feel น้องมนต์กับน้องยูจะเป็น feel นี้ค่ะลูกข่อยเด็กน้อยทุกบ้านนั่นแหละค่ะจะเป็นประมาณนี้แหละความฟุ้งฟิ้งของเขาเด็กยิ่งมีลูกสาวนะ ผู้ใดมีลูกสาวทั้งหมดนั่นแหละ จะหู้ค่ะว่าความมีลูกสาวเป็นยังไง เป็นยังข่อยคือหักบักฝ่าเป็นพิเศษแต่ ข่อยเพิ่งมีลูกไส้โผล่มา บักยูยูฝานบ่เรื่องมากเลยนิสัยเด็กน้อยผู้ชายเนาะบ่เรื่องมากเด้ โอ้ยสาวยูมินี่ว้ายไม่ต่างกันเลยนะคะ เขียนเลือดลาดพร้าวสิครับลาดพร้าว <laughs> ไล่สด ลาดพร้าว
เอาเตี่ย
<laughs> เออเราฟังอยู่วะ
โอ้ย
อยู่ในสตาร์บัค ก็เลยบอกไทยบอกภาษากลาง <laughs> ลาดพร้าวนะคะ
ใช่อยู่บ่เว้า
ว่า
บ่เว้าแน่นั่นน่ะ
เออ
บอกลูก จะบียังไงทำไมต้องบีแบบน่ะมันคำไงมันวะ อย่าบีมันล่ะมอมเลยมันล่ะ นั่นวะ
มุมเลยสิ <laughs> พี่ชายน้องยูมาขึ้นบ้านใหม่ด้วยไหมแม่อุ้มสิบอกลูกอยู่ค่ะช่วงพุ่นละใกล้ๆเขาสิว่างตรงกันบ่เนาะลูกก็อยู่กรุงเทพเลยนะคะ
เอ้ย
เขาจะเบิ่งว่าเขาสิว่างตรงบ่เขาก็สิไปเรียนให้กัน สวัสดีนะคะ เด็กน้อยเด็กสาวมันก็จะเป็นฟิลนี่ ข่อยก็เลยโอ้ยตั้งแต่น้อยๆพาไป พาไปทางใดก็ยากอีกแบบหนึ่งใหญ่ขึ้นก็เป็นอีกแบบหนึ่ง แม่บอกให้ไปเองก็เครียดให้แม่บัดนี้ พอจ้อยเริ่มมองนี่ข่อยตาข่อยสุดมองนี่ลงมันบ่ มันตาไม่รักยิ้มที่แท้บ่แม่น <laughs> ตาสุดค่ะ ถ้าข่อยก็กล้าฉีดโบคือเขาข่อยก็สิหน้าน้อยอยู่ด้วยเนาะ หมอบอกต้องใช้ประมาณสี่ร้อยซีซีค่ะ เอาเอาเอาให้เล็กทันทีคือสี่ร้อยซีซีค่ะ สวัสดีนะคะผู้ใดกินกาแฟผู้ใดกินชาเขียวน้องหมอนไม่ค่อยได้อยู่กับน้อง กับพ่อแม่น้องคงอยากได้ feel ครอบครัวค่ะ อิจฉาผู้มีลูกสาว แมนค่ะแมนจะเป็น feel นี้ค่ะเขาใบหมอนเขาจะเป็น feel ที่แบบให้พ่อแม่ได้หยอก ก็จะเป็นแบบตัวตัวที่หยอก เมื่อก่อนเมื่อก่อนเวลาหยอกบ้านในใหญ่แบบนี้ได้พี่เอ็มหยอกเขาก็จะเครียดก็จะเป็นแบบของดีของครอบครัวมวนไปอย่างสิมันมันเครียดง่ายได้แต่ในนั้นเดี๋ยวนี้เป็นสาวใหญ่เราเริ่ม เริ่มเห็นชีวิตเริ่มเห็นอะไรหลายๆอย่างจะไม่ค่อยยังไม่ไม่ค่อยโมโหไม่ค่อยเครียดง่ายได้พี่หมอนเนี่ยนะ เออจะรู้จักหยอกล้อกับ ก็เราก็เลยหยอกลูกบ่อยเมื่อก่อนเราไม่ค่อยหยอกอะมันมันเครียดง่ายได้ตะกี้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้สิเป็นคนนอกเนี่ยหยอกไม่ได้ เริ่มอารมณ์วัยรุ่นเหมือนกัน คือก็ยังไม่เข้าใจโลกเยอะ ต่อไปก็จะเป็นอ่าเนี่ยยี่สิบกว่าๆก็จะจะปรับเปลี่ยนเหมือนกันแล้วว่าพี่หมอนว่าก่อนแต่ไม่ได้ว่ามันห้างแตนพี่น้อง ว่ามันห้างแตน ใช่เขามีอารมณ์แบบ ขี้โกรธง่ายเหมือนกันเลยพออารมณ์วัยรุ่นจะเป็นแบบเนี้ยเขาก็จะจริงจังว่าเออเราว่าเขาจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวนี้เขารู้ว่า อันนี้คือหยอก หัวแต่หูว่าหยอก ตะกี้คนได้เอาไม้แย่หยอกกับพี่น้องเอ้ยดูค่อย <laughs> ได้ได้หยอกไปได้แล้วคนคนหน่อยเลยขั้นแม่เว่าหยอกหน่อยนึงเขาจะงอนทันทีเลยอ่ารู้แล้วเริ่มเหมือนกันนะอารมณ์วัยรุ่นพี่หมอนเท่านี้ก็เป็น มาดีขึ้นตอนยี่สิบ ก็ต้องร้อยจากปีวะ พ่อก็ต้องร้อยจากปีก็หน่อยหนึ่งสองสาม โอ้เมียเมียไปถามเมีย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  เด็กน้อยผู้ชายช่วงอารมณ์วัยรุ่นเขาก็จะเป็นแบบนี้กันแต่เพียงแต่ผู้ชายเขาไม่ไม่พูดจ้าจ๋าพูดอะไรกับเราบ่อยไม่ค่อยได้ อย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยได้งอน เขาก็จะมีอารมณ์ที่วุดวัดวุดวัดผู้ชายเนาะความรุนแรงจะอยู่ในช่วงอ่าสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด ฮอดยี่สิบห้าบ่ผู้ชายพอ อารมณ์ที่มันความมีความรุนแรงอ่ะ
บ่บ่เคยมีความรุนแรงเลย
เออแต่พ่อตุ้มอ่ะเชื่ออยู่เพราะเขาเป็นคนไม่ดูแบบไม่รุนแรงอารมณ์วัยรุ่นแบบอยากตีคนเนี่ยสิมีป่ะ
โอ้ยบ่มีหรอกเว้ย
<laughs> เอา
คันมีก็เกิด
เขาถามกูไม่ได้เป็นผู้ชายเนาะ
คันเกิดมีจั่งซั้นซัวพอแรงแล้วคน
คอยอารมณ์แบบวืดวัดวืดวัดนี่ช่วงถึงฮอด สามสิบอู้เขาเป็นวัยรุ่นโดนอยู่ เขาเป็นคนควบคุมอารมณ์อย่างฮอดสามสิบเลย <laughs> แม่แม่บอกมึงอย่าบอกว่าสามสิบเลยค่ะมึงเพิ่งดีขึ้น เดี๋ยวนี้แหละบอกช่วงหนึ่งมันก็วืดวัดอยู่ขนาดแก่แล้วก็ยังวืดวัดอยู่อารมณ์แบบไม่ได้เลยจริงๆไหม วัยหัวเลี้ยวหัวต่อค่ะแม่น แม่นค่ะแม่น ในช่วงวัยรุ่นเขาก็รู้ว่าผ่านมาคือกัน ว่าแม่บอกอย่างแน่เขาก็ จริงจังสินะเข้าใจอยู่ก็เลยจะพยายามแบบจะหยอกจะแยบ รู้ว่าอารมณ์เขาเป็นยังไงวัยรุ่นอะไรเงี้ย แต่เขาจะจริงจังมากกับแม่นี่แหละว่าอย่างน้ำกับเขาก็เครียดไง พอยีตุ่มแล้วพอเบาดู เราก็เลยบ่ค่อยถือเครียดให้ แค่แม่เปิดประตูมา กำลังที่ไปแล้วเขาจะตอบก่อนเลยเห็นบ่เมื่อคืนเนี่ย ข่อยยังไม่ทันบอกอย่างเลยมันเดา มันเดาเขาบอกข่อยว่าเถอะ <laughs> แม่แม่ย้ำให้ไปอาบน้ำนั่งแต่งเพลงอยู่ แม่เปิดประตูรอบที่สาม เขาบอกไม่ต้องเลยไม่ต้องอ้าปากพูดก็บอกเขาจะไปแล้ว <laughs> ไม่แม่อยากให้พักผ่อนเร็วไงแต่ลูกแต่งเพลงอยู่เมื่อคืน ขัดอารมณ์ลูก <laughs> บอกน้ำเขาดูเขาก็เครียดให้ สวัสดีนะคะ หมอนเอ้ยไปเลี้ยงจากมงละหมอน หมอน ไปจากมง เอาคือมาตั้งนาฬิกาปลุกสวัสดีค่ะคุณตา วัยรุ่น ลูกค่ะแม่ ไปยังมง
หมอเอามากระเสีย
<laughs> พ่อบอกว่าหมอนบ่หมอก็เอามากะเซว่าซั่นหมอน ไปแต่เนาะมันลูกขึ้นมาก็เป็นตาตอดปวดแท้สู หมอตัวไทยจนเชฟเขาอย่าเพิ่งวางค่ะเขากำลังที่ว่าอย่าเพิ่งวางให้เขาสโลว์วางเฮ็ด คือจะถ่ายช็อตที่เขาวางใส่เข้าใจป่ะ
อืม
เจ้าเป็นเชฟเจ้าจะบอกว่า โอ้หนีในสมุหานี่ว่ะ
ว่าแล้ว อืม ไม่ได้หรอกเว้ย
ดีแล้วเลยเสีย
แม่เขาบ่ทันได้เฮ็ดเสร็จอยู่อยากเข้าปากแล้วจนเขาบอกว่าแม่ครับอย่าพึ่งเขาวาจั่งซี้
ที่ โอ้โลกหายนะลูกเจ้นเปิดเป็นเจ้าของเงินมาลูก
อืม
เว้ย
แม่นข่อยฟ้าวกินข่อยบ่รู้
ปากเขาบ่ทันได้ให้กินซ้ำเขาบ่ทันได้เฮ็ดแล้วอยากเข้าปากแล้วแม่หยิบผู้นี้เขาว่าอย่าพึ่งครับแม่ยังไม่เสร็จเขาว่า
เว้ย เออเออเออ คือจังหวัดนั้นเขาก็อะไรมากวนมาไปไปก็พ่องวดนั้นก็มันหยังเพิ่นว่าเพิ่นคักอะ
นี่เลย
เขาเอากระดาษกัน เขาเอากระดาษเช็ดมือน่ะมาพับพับเป็นน้อยๆสวยๆงามมา มาเพิ่นก็ตะเกียบตำเอาเข้าปากยาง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 ยำกระดาษเช็ดมือน่ะ
ว่า ว่า โอ้เดากูน่าสัวมันบ่เคยกินเลยตัวสบู่ตาได้รับแล้วขอบคุณขอบคุณ
บ้านนี้เพิ่นไปฮัดเพิ่นหันไปค่ายอยู่ไสพุ่นแหล้ว
เดาเคยไปตอนไหนเอ้า
ว้าย
เฮ้ยเจ้าของบ่เคยไปมาหาบ่ให้ข่อย
หิวแฮงแม่เอาเข้าปากก่อน
อืม
บ่แม่นไผจะไปรู้ว่ามีซอสประหลาดอีก
เขา เขาเอา เขาเอานี่แหละพ่อเจอตั้งแต่ดอกมันแล้ว เขากระดาษเช็ดมือมาเขาต้องเช็ดก่อนขั้นแรก
เออแมวไปน้ำเรา แมวไปน้ำเราเครียดแล้ว
เจ้าของจับเอาตะเกียบมาตำกระดาษเช็ดมือเข้าปากเลยโอ้
โอ้ยเคยไปสันบ่พอเอ้ยกูอยากหม่อนมือหลังพาพ้องไปแล้วหม่อน
เฮ้ย
ปากปากดีต้องให้พ่อเป็นคนไป แม่บ่ไปแล้ว พาแม่ไปร้านหม้องอื่นไปร้านข้าวปุ้นร้านหยังก็ไปบ่ต้องไปร้านอันนี้
ของเจ้า
พาพ้องไปเลยเอาไปเชือดเลยหม่อน เอาไปเชือดเลยกูอยากรู้ว่าคนที่กินเป็นเป็นไดวะ
เจ้ามันหมอเจียวปลาแดก
ดีสวัสดีค่ะพี่พิม
หนึ่งเขาข้างหลังจำเจียวปลาแดก
ดีแล้วค่ะมีลูกสาวแม่อุ้มลูกชายโทรไปไม่รับเลยค่ะแม่อุ้มลูกชายยี่สิบแปดแล้วค่ะ แค่ยี่สิบแปด เออบางเทื่อเขาก็งอนเด้เนาะอันนี้หนู
เขาเจ้ายากเขาเจ้ายากจะไปต่อไฟอีก
หนูหนู หนูโทษพาบรับเด้อ
เขาเจ้ายากเขาเจ้ายาก
เขาก็เป็นห่วงความเป็นแม่เข้าใจบ่
หูอยู่
ถ้าเป็นลูกไส้เด้อ สามสิบห้าแม่อุ้มจังสิแต่งงาน
เขาเจ้ายากอยู่ จะไป
ลูกไส้นี่ต้องเอาไปแย่งโดนๆ
จะไปหากะหาเกียนคน
ดีนะที่ข่อยว่ามีลูกไส้สันลูกไส้ซวยเลย
คือเจ้าของก็บอกกะ
บอมันเป็นแต่แย่งเนี่ยเฒ่าอีพ่อกูอีพ่อบ่ทันได้บวชได้พ่อ
อ่า
จังซี่เด้
เออไปหาบวชต่อเปลือง
ได้อย่างเจ้าลูกไส้เดี๋ยวบ่บวชให้แม่
เปลืองกะทิ
พอตุ่มเล่นมุกแต่เช้าสวัสดีแม่แปรค่ะ
เปลืองกะทิเปลืองน้ำตาล
โดนลุมแล้วแม่ <laughs> ลูกชายพ่อกับลูกชายที่บ้าน เออกับยี่สิบยี่สิบเป็นสองยี่สิบสามพ่อบวชนะพ่อนะพ่อเนาะข่อยแล้วมันมีโมเมนต์น้ำเพลิน
เป็นหยังคือพ่อบวชพ่อบวช
เอาพ่อได้ก่อสร้างผ่าเหลืองขึ้นสวรรค์
โอ้ยเขาเจ้าจูด
ข่อยจะไม่ได้บวชบักฟ้าบ่ <laughs> อืม ส่วนแม่เวลาผู้ใดบวชแม่อุ้มจะไปกองบวชดีด้วยค่ะ
มันอันนั้น
คนรู้จักนะ
ลางเทื่อมันมีความจำเป็น
สวัสดีนะคะแม่สุวรรณาเข้ามาก็ได้หัวเลย เอาโมเมนต์นี่แบบประเภทนี้แต่ละบ้านบ่คือกันคอยถูกปลูกฝังว่าเออไม่ลูกไส้จะแบบบวชถ้าได้ยุกีตื่นขึ้นมาได้ยินนั่นน่ะ ศูนย์ให้ข่อยได้พี่น้องว่าข่อยอยากมีลูกผู้ชายขนาดนี้สิ เอาไปเลี้ยงหลานก็ได้เนาะน้ำหมอนเนาะเป็นความหวังเนาะหมอน หมอน ไปแล้ว เขาแต่งงานแล้วข่อยสิเขาอันเฮ็ดอันนั้นแบบ ให้เขาเลือกเพศเอา
ถ้ามันยากจะไปหาควบคุมเรื่องลูกเรื่องเต้าเขา
เขาพูด ไปยากกับเขาอีกเขาอีดาวอีก
อืม แล้วนั่นก็บวชลูกเขยนะผู้ใดมาเป็นลูกเขยงั้นนี่ต้องบวชให้กูก่อนว่าซั่น
อย่าเอ้ยอย่าไม่ได้ขึ้นสวรรค์
อืม
กูเห็นแล้วกูที่บวชไป กูเลี้ยวเบิ้งแล้วหัวงอกงอกนั่งอยู่เนี่ย เนี่ยปกติเขาบวชให้แม่
นั่นนั่นนั่นอย่าว่าเล่น
ไม่เล่นดอก พอเห็นแล้ว
อย่าว่าเล่นมันบาปมันบาป
ไม่บาปร่วมโอเคแต่นะจะบ่บาปร่วมเตี๋ยเศร้าเบา <laughs> บวชลูกเขยไปแล้ว สิบวชผัวดิแหละ โอ้เป็นแต่เปลืองกะทิให้ รุ่นเจ้าต้องผุนได้เป็นหลวงพ่อเลยได้เถอะ
ก็บวชแต่เดียวก็เป็นเจ้าอาวาสเลยนั่นน่ะ
ไม่เป็นไรเราไปส่งเพี้ยนส่ง <laughs> เอ้าบาปเติม ไม่บาปร่วมแม่แม่บอกกูไม่บาปร่วมนะกูไม่เล่นด้วย กูไม่เล่นด้วยนะไลฟ์สดนี้มันวะ ไม่บาปร่วม บวชที่ไปเลือกตำแหน่งอีกวันแม่บอกว่าแม่บอกมีลูกชายบวชสิบวชพ่อ
เอ้า
บวชยังอีเลือกตำแหน่งอีก
ก็หน้าเฮาน่ะเฮ็ดเป็นสำนักสงฆ์หมดแล้วมันสิบวช
บาปร่วมบวชพี่เฟิร์สพี่หยกพี่ชัดค่ะแต่ได้บวชบ่นั้น พี่ชัดบวชแล้วพี่ชัดบวชก่อนที่จะมาก่อนที่แม่อุ้มจะมาอยู่ดวนพี่ชัดเขาอายุหลายเลยได้ค่ะเขาบวชตั้งแต่ยี่สิบกว่า
คันเบิดคันบวชเขาอียกมันย้านมันเป็นหลวงเจ้
พี่ชัดอีกไม่นานสี่สิบเลยได้พี่เอ็ม <laughs> เขาบวชนานแล้วแต่ว่าเขาแค่ยังไม่มีเมียเฉยๆเขายังไม่แต่งงานเฉยๆเขาครองโสดเนี่ยคนเนี้ยได้ใจแม่อุ้ม ลูกชายต้องแบบนี้ค่ะอย่าเพิ่งแต่งงาน ต้องประมาณนี้พี่หยกก็น่าจะอีกนานอยู่ตอนแรกคือว่าสิบวชแต่ปีไก่มีลูกสาวดีแล้วจะดีค่ะแม่มันคนละโมเมนต์ อ๋อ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 เรียนคุ้มกันแล้วมันพ่อ มันคนละโมเมนต์ดีลูกสาวก็คือดีมันดูแลง่าย ลูกสาวจะมีแค่เรื่องนี้แค่นั้นแต่บ่มีอย่างลูกชายสิเป็นอีกโมเมนต์นึงก็บ่รู้ว่าสิเลี้ยงออกมาได้เป็นอย่างใดคือกัน เห็นเขาเจ้ามีก็อยากมีซื่อๆ เห็นเขาเจ้าบวชก็อ่อนซ้อนนำเพิ่นซื่อๆได้ไปให้งานบวชทำงานบวชแบบเนี้ย บวชบอดต่ำเนี่ยสิแม่อุ้มก็ซื้อกองบวช กองอย่างเงี้ยสินะเห็นลูกชายเพิ่น มีสาวดีแล้วน่ารัก ใช่ค่ะ น้องชัดแค่สามสองค่ะแม่ บ่แมน บ่แมนเด้พี่เอ็มบ่สามสองเด้ ไม่สามสองค่ะ บ่แม่นสามสี่หรอบ่
ห้าสอง
มันเกิดปีใดวะ
พูดเลย
ชัด
โห แซ่บเบิ้ลสามสิบห้า
แมนพศสามห้าสามหกพี่เอ็มชัดอะ ชัด โอ้ยพศสามห้าคุณละเนาะพี่เอ็ม
ไม่อยู่ห้องนี่สามสี่หรอก
แมนไม่สามสองนะพี่เอ็ม
ประมาณสามสี่สามห้า
ชัดเกิดพศสามห้านะ มันเอิ้นแม่อุ้มแม่แม่ซื้อเด้นี่อายุห่างกันก็เป็นแม่ลูกได้ไหมเป็นได้แต่ว่า ก็ เป็นแม่วัยรุ่นแหละถ้าห่างจากชัดนะเอิ้นมันเรียกแม่เฉยๆคือถ้าห่างกันแบบ feel แม่วัยรุ่นนั่นแหละแต่ที่จริงแล้วห่างกันแบบพี่น้องนะ บวชบวชบวชได้บาปไม่ได้เราทำความดีไม่สร้างปัญหาให้ผู้อื่นได้บุญแล้วครับแม่นค่ะคุณตาแม่อุ้มกับเบ้าเล่นแบบ มีประเด็นสอนลูกชายเพิ่นยังสิแม่ แต่ไม่รู้ว่าช่วงวัยรุ่นเราจะเลี้ยงเขาได้ดีไหมเพราะว่าเราเนี่ยห่วงอารมณ์อย่างเงี้ย พี่ชัดดูเด็กมากแม่นเขาโตน้อยโตน้อย ชัดพศสามสามห้า มีลูกชายคิด เรียนไปจบอยากมีแฟนตอนนี้จบปตรีทั้งคู่แล้วไม่มีแฟนเลยจ้ะโอ้ดีแล้วแม่ดีแล้วเอาไปแย่งโดนๆลูกสาวเขาก็ไปอยากให้มีได้เว้าหยอกก็ซื้อได้ว่า อันมีแฟนแล้วหมอนเนี่ยตอนยังสิเอาไว้เป็นเด็กน้อยยังสิแหละค่ะ ไว้เป็นยังสิละดีแล้ว เพราะว่าอะไรเรารู้ว่าถ้าเขาออกจากอกเราไปอ่ะคนอื่นจะดูแลได้เหมือนเราไหม I love you ว่ามีคนบอกหักแต่สาวแต่ขอบคุณนะคะพี่บุญเลิศขอบคุณนะคะ คือ
ใช่
ย่านแบบ ดูแลบ่ได้อย่างสิแม่เขาก็ที่ดูแลกันได้หั่นล่ะเขาเลือกแล้วเนาะเนื้อคู่ใครเนื้อคู่ไปเนี่ยก็คือจังพอเฮานี่ล่ะขนาดแม่อุ้มสิแต่งงานน่ะ กับพอตุ่มน่ะเรายังห่วงเด้ ย่านดูแลบ่ได้
ลูกสาวก็จะมีอารมณ์ตามประสาวัยรุ่นนะคะ ช่วงนี้แต่ยังไงก็น่ารักเสมอนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคลิปดีจากเพจ วาย เค เค Smile Group Cosmetic และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ